ครับ สวัสดีครับพี่น้อง กินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้ได้หยังกินเที่ยงเนาะโอ้มาแต่อันหยอดน้ำส้มยางเมื่อยพี่น้องเอ้ย
แจ็คอย่าไปกวนมัน
ผู้ใดได้หยังกินเที่ยงเนาะมื้อนี้มามากินข้าวเที่ยงนำกันกับผมเด้อมื้อนี้เจียวบองเจียวบองกับปิ้งปลากระป๋องพี่น้องกำลังปิ้งอยู่พู้นปิ้งปลากระป๋องก่อนฮ้อนๆฮ้อนๆปิ้งปลากระป๋องกับเจียวบองมาแซ่บๆนำกันมื้อนี้กินเจียวบอง กินง่ายก็อยู่ง่ายเด้พี่น้อง กินยากก็อยู่ยาก คนเฮาคุมื้อนี้มีเงินเขาก็เอิ้นว่าพี่ มีทองเขาก็เอิ้นว่าน้อง คนคุมื้อนี้มันคนเห็นแก่ตัวหลายพี่น้อง มาเฮากินง่ายเฮาก็อยู่ง่าย กินยากก็อยู่ยากพี่น้อง อยู่ไสก็อยู่ได้ถ้ากินง่ายพี่น้องเอ้ย มาอืมกินผักกระจองให้เฮาอืมอืมอืมแซ่บๆอืมอืมอืมคุยเลยอืมครับอืมอืมอืมน่าผักกระจองผักกระจองมันฮ้อนอ่ะ
กูรางวัลอีกพวกมึงยังกระจอกกูรางวัล
ปิ้งผักกระจองมันฮ้อนพี่น้องนี่ปิ้งฮ้อนเด้อกินกับเจียวบองเด้อแซ่บๆลองเบิ่งลองเบิ่งมันฮ้อนเลยมันฮ้อนนี่ตุ้ยสิคำใหญ่ๆนี่มันฮ้อนอืมเนี่ยเกลือมองผมอ่ะ
ไปไหนแจ๊ค
อืม
มามานอน
แซ่บแซ่บอืมผักกระจองปิ้งฮ้อนๆมันหวานพี่น้องแล้วเจียวบองปิ้งปลากระป๋องอยู่
กูนอน
อ่าแซ่บอืมมันแป้งอืมโอเค